สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Junqko เหมือนเดิมครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมา พูดถึงเครื่องประดับกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย สมควรจะเลือกอันไหนให้เหมาะกับทีมที่คุณใช้อยู่หรือว่า ว่าจะเอาไปลงอะไรอย่างนี้นะครับโอเคนะ ก็เครื่องประดับเนี่ย ช่วงนี้เขาก็จะแจกใช่ไหมครับใบเลือกนะ เป็น6ดาวเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะได้มาจากการสุ่มจากหอคอยใต้ดินหรือว่าใบเลือกจากหอคอยใต้ดินหรือว่าเติมเงิน หรือว่าเอาไปรวมแล้วได้นะครับผมก็จะมาอธิบายว่ามันเหมาะยังไงมันดียังไงนะครับ เริ่มต้นกันที่อันแรกครับดูดเลือดนะ ดูดเลือด6ดาวเนี่ยครับ ผมมองว่ามัน ไม่ค่อยสำคัญมากนะครับในตอนนี้นะเพราะว่า เจมมันก็ดูดเลือดได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะดูดแรงๆก็ใส่มัน2อย่างนะครับทั้งเจมทั้ง ต่างหูเนี่ยนะมันก็จะดูดแบบเยอะมากครับ ก็เหมาะสำหรับตัว ที่เอาไว้ลงปราสาทหรือว่ามังกร World Boss อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับว่าให้เลือก อันนี้ครับแหวนแห่งโชคระดับสูงหรือว่าแหวน crit damage เพิ่ม 30% นั่นเองนะครับอันนี้ผมค่อนข้างแนะนำนะครับ เนื่องจากว่าแบบ มันเพิ่ม crit damage นี่คือเห็นผลมากๆนะครับผมก็เลือกอันนี้มาเหมือนกันนะครับ ก็เหมาะสำหรับตัว damage หลังที่เอาไว้ลงพวก World Boss ปราสาทหรือว่ามังกรนะครับ อย่างเช่นเซอิน จูพี่ หรือว่าเฟิงเยี่ยนนะครับเฟิงเยี่ยนนี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่ามี buff crit นะ3ตัวนี้เนี่ย crit ออกบ่อยอยู่แล้วครับ โอเค แล้วก็ ที่แนะนำอีกตัวก็น่าจะเป็นคาม่าอะไรพวกนี้ครับ คือมันก็ได้หลายตัวนะครับที่ออก crit บ่อยๆนะครับ จะไปใส่แทโอก็ได้แต่แทโอมัน แรงอยู่แล้วครับก็ไม่จำเป็นเนาะ ก็อันนี้ก็แนะนำมากๆครับสำหรับผู้ที่ชอบตีมังกรตีปราสาทตี World Boss อยากได้คะแนนสูงๆอ่ะ ต้องมีครับชิ้นนี้ ต่อไปครับเข็มขัดโกธาระดับสูง ก็เพิ่มค่าความเสียหายจากการโจมตีนะ 20% ก็เอาไว้ใส่พวก ตัว arena อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ ที่แบบว่า อยากให้มันตีแรงๆครับก็แต่ส่วนใหญ่เขาก็เล่นสถานะกันใช่ไหม arena ก็อาจจะเอาไปใส่พวกทีมถึกอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นตัว damage ใส่ปาร์ตคาวใส่อะไรก็ได้จริงๆนะอันนี้ก็ ตัวที่ตีธรรมดานะครับ ก็ไม่ได้แนะนำอะไรมากเพราะว่า ไว้สุ่มเอาก็น่าจะได้ครับ ต่อไปแหวนเพิ่มป้องกัน ก็อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวกตัวในทีมถึกนะครับ อย่างเช่นคารินอย่างนี้ ก็เพิ่ม def ไปอีกครับ ให้ตนเองเนี่ยได้ตายช้าๆพร้อมกับตัวอื่นๆที่อยู่ในทีมถึกนะครับ หรือจะใส่เจฟก็ได้ครับ เพิ่ม def ใส่ใครก็ได้ที่เป็นพวกทีมถึกนะ โอเคครับ แต่ว่าถ้าใส่พวกรินอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยเห็นผลนะครับ โอเค อันนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็ต่อไป อัตรา cri เนี่ย ก็แนะนำว่าเป็นพวกเดลโลนหรืออะไรอย่างงี้ครับ ให้มันออก cri บ่อยๆ หรือว่าเซล่าอะไรก็ได้ครับ เป็นแบบ ถ้าคุณอยากให้ตัวไหน cri นะ คุณก็ใส่อันนี้ครับ ประมาณนั้นนะ แต่ว่าใส่แบบคู่กับเจมอะไรก็ได้ครับ เพราะเจมมันก็มีใช่ไหมเพิ่ม cri ประมาณนั้น ต่อไปสร้อยคอปกป้องระดับสูงครับ ก็เพิ่มบล็อก 20% นะ อันนี้ก็เหมาะกับพวก ตัวอย่างเช่น S ครับ หรือว่าลิง แต่ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ เพราะว่า มันมี fix damage เยอะครับ ก็ใส่เป็นพวกเพิ่มเลือดจะดีกว่านะ เพราะว่าบล็อกมันก็ ไม่ช่วยนะครับ แล้วก็มีตัวที่แบบ cri 100% ผมว่าถ้าเกิดคุณมีเนี่ย คุณก็ไปใส่แบบลีน่า คารอนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ เนื่องจากว่ามันเอาไว้ลงมังกร แล้วมังกรมันก็ ไม่ได้มี cri 100% หรือว่า fix damage อะไรครับ ก็เอาไปทำให้ พวกตัว heal ทั้งหลายนะครับ ถึกขึ้นยืนนานขึ้น โอเคนะ แต่ก็อย่าไปใส่กับพวกเอสปาด้าหรือ คาม่าอะไรอย่างนี้ครับ เพราะพวกเขาเนี่ยบล็อก 100% อยู่แล้วครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับ ใส่ตัว heal หรือตัวที่ยืนในมังกรในบอสนะ ต่อไปจุดอ่อนครับผม อันนี้ก็ เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับ ก็ ใส่ในตัว arena ก็ได้ครับ อย่างเช่นคุณเอาไปใส่ลินอย่างนี้ ลินคุณก็จะมีโอกาสออก skill ก่อนนะครับ เพิ่มจุดอ่อนเนี่ย หรือจะเอาไปใส่พวกตัวที่คุณอยากให้ออก skill ก่อนนะครับ ก็คือ อันนี้ก็ค่อนข้างดีครับ โอเคเนาะ หรือว่าจะเอาไปใส่แบบ เฟิงเยี่ยนอะไรก็ได้นะครับ แต่เฟิงเยี่ยนผมแนะนำว่าเป็น crit damage ดีกว่าครับ ต่อไปตอบโต้นะครับ อันนี้ก็ ถือว่า กลางๆครับ ผมเคยเอาไปใส่ไว้ในลินนะ มันก็แทบจะโต้ทุกครั้งนะครับ เพราะใส่เกาะโต้ด้วย ก็ ใส่ให้ตัวที่อยากให้มันโต้แล้วกันนะครับ ก็ใส่แบบให้มันสูงๆไปเลยนะ เผื่อแบบตัวนี้ใส่โต้เท่ากันเงี้ยครับ มันก็จะสลับกันโต้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคุณใส่สร้อยไปเนี่ย ก็จะโต้ตัวเดียว ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าลินกับแทโอเนี่ยใส่เกาะ เพิ่มอัตราตอบโต้เท่ากันเลยนะครับ 352 ชิ้นเท่ากันเลย แล้วเวลาฝั่งเขา skill หมู่มาเนี่ย มันก็จะสุ่มครับว่าบางทีก็เป็นลินบางทีก็เป็นแทโอแต่ถ้าคุณเอาไปใส่ลิน สมมติใส่อันนี้ให้ลินนะครับ แทโอก็จะไม่โต้นะครับ ก็เป็นลินโต้คนเดียวทำให้เพิ่มโอกาสติดตาบอดได้อีกประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นแหวนเพิ่มเลือดครับ อันนี้ก็ค่อนข้างนิยมในทีมถึกนะครับ เอาไปใส่เจฟ ใส่สไปซ์ใส่คริส ใส่อีวานอะไรก็ได้ครับ ก็เป็นแบบ เพิ่มเลือดอ่ะเพราะว่า ช่วงนี้ทีม speed มัน fix damage เยอะใช่ไหม เราก็ต้องมีเลือดเยอะๆครับ พอเลือดเยอะเราก็จะรอดจากการโดน damage ที่สูงครับ โอเคเนาะประมาณนี้ ต่อไปเป็นสถานะนะครับ ก็เป็น stun ก็ประดับ stun นี่ก็เหมาะสำหรับพวก แทโอลิน มีพลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัวที่มี speed ว่องไว สมมุติว่าใส่ลินเปิดก่อนเงี้ย ฝั่งเขาไม่มี spike เขาก็จะติดมึนเลยอะไรแบบนี้ทั้งมึนทั้งบอด ก็ค่อนข้างดีนะครับ เป็นประดับ stun นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นประดับชาครับ ไม่ต่างจาก stun เลยนะ เหมือนกันเลยครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นอัมพาตนะครับ ก็เหมาะสำหรับพวกตัวที่มี speed เยอะๆ แทโอคีพลัง เซล่าก็ได้ หรือว่า บาสคาวอะไรก็ได้ครับ ทีม speed นะ พวกนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับช็อต ก็เป็นไฟฟ้าช็อตนะครับ ก็ใส่พวกตัว speed เหมือนกันครับ โอเคนะ 3 อันเนี้ยครับ stun ชาช็อตเนี่ย จะคล้ายๆกันนะครับ โอเค ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นใบครับ ใบนี้ก็ ค่อนข้างแจ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ ทำให้ศัตรูติดใบเวลาแบบ 1-1แทโออย่างนี้ คุณแทโอคุณใส่อันนี้นะครับ คุณก็จะทำให้เขาติดใบเขาก็เร่ง turn เราไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าใส่ลิน เวลาลินยิงติดตาบอด หรือมันจะออกพร้อมกับประดับอันนี้มันก็ทั้งบอดทั้งใบครับ คุณมันก็จะโต้ไม่ได้ตีไม่ได้ skill ไม่ได้เลย โอเคนะ ก็ถือว่าดีนะครับ ในระดับหนึ่ง โอเค ก็ใส่ตัว speed อะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปตาบอดครับ ตาบอดนี่ก็ ทำให้เขาออกตีหรือโต้กลับไม่ได้นะครับ ประดับนี้ก็ ผมว่ามันก็เฉยๆครับ คือลินมันก็มีตาบอดอยู่แล้ว คนก็น่าจะเห็นนะครับว่าประมาณไหน โอเค แล้วโอกาสติดมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เป็นตัวเลือกลองแล้วกันครับ ถ้าใครอยากอินดี้ก็ <laughs> ลองเลือกมาได้ครับ มันก็ไปช่วยได้นะ ในหอใต้ดินหรืออะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยติดบอร์ดติดอะไรไปนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้ลินนะ โอเค ต่อไปประดับลบ buff นะครับ ประดับนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ คือ ใส่พวกเนี่ยอย่างชิ้นนี้เนี่ยผมใส่ไว้ในแทโอผมนะ ก็เอาไว้ลบ buff ได้ครับ อย่างเช่น เวลาเจอทีมถึกเนี่ยครับ เขาก็จะกางโล่ใช่ไหม แต่ว่าพอเทโอผมไปฟันเนี่ย มันก็จะลบโล่ได้ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี หรือว่าเวลาปาร์ตคาว buff กัน 5 เป้า เราฟันตัวไหนไป อาจจะทำให้ buff หายไป และที่ดีที่สุดก็คือเวลา 1-1 กันกับซอมบี้นะครับ สมมติแทโอเหลือ 1 ต่อ 1 ก็ ใช้ต่างหูเนี่ยครับ ฟันไปนะครับ ลบ buff ซอมบี้ตายเลยนะครับ ถ้าเกิดติดเนี่ยคือตายเลยครับ ไม่มีการแบบนับ turn อะไรทั้งนั้น ก็คือเป็นการลบ buff active นะครับ โอเค ต่อไปครับประดับเร่ง turn นะครับ ประดับเร่ง turn เนี่ยคือ คุณจะเร่ง turn ไป1ครั้งเมื่อ มันติดนะครับ สมมติว่าคุณบวกกับซอมบี้เนี่ย ซอมบี้มัน3 turn ใช่ไหมครับ คุณฟันไปมันก็อาจจะเหลือ2 turn แล้วก็คุณก็เร่งเพิ่มอีก2 turn อะไรอย่างงี้ครับ ประดับนี้จะดีก็ต่อเมื่อ มันเอาไว้ลบพวก passive นะครับ อย่างเช่น passive spike อย่างนี้ ถ้าคุณใช้ลบ buff ฟันไปมันก็ไม่ได้ลบนะครับ ก็สมมุติว่าอันนี้ ไปฟันพวก ไอ้ spike อย่างเงี้ยครับ spike มันก็อาจจะหายไป1 turn อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ ก็เอาไว้เร่ง turn passive ได้ด้วย เร่ง turn active ได้ด้วยนะครับ ก็ใช้ต่างกันนิดหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ อันสุดท้ายก็เป็น แหวนแห่งความตายนะครับ อันนี้ก็ หลายคนนิยมครับ ใส่ไว้ในทีมถึกนะ หรือทีม speed ก็มีครับ ก็ใส่ได้ทุกทีมนะครับ แหวนที่ทำให้ติดสถานะ dead นะครับ ก็แนะนำใส่พวกตัวที่ speed สูงๆ หรือตัวที่เคาน์เตอร์เยอะๆครับ อย่างเช่นลูดี้อะไรอย่างงี้ที่เขาทีมถึกเขาจะใส่กันนะลูดี้อีวานคริสอะไรอย่างเงี้ยแต่ใส่คริสเนี่ยจะพิเศษหน่อยครับ เพราะว่าคริสเนี่ย ตัวเขาเองก็สามารถทำให้ติด dead ได้อยู่แล้ว และใส่แหวนนี้เข้าไป ถ้าเกิดติดพร้อมกัน2อันก็คือตายทันทีเลยครับ ก็ถือว่าดีมากๆครับ หรือว่าใส่พวกทีม speed อย่างแทโอลินอย่างนี้ ไว้ยิงเร็วๆ ยิงให้มันตายก่อนนะครับ และแหวนนี้เนี่ยมันจะมีกรณีพิเศษนะครับ ก็คือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการสถานะนะครับ อย่างเช่นมี spike อยู่ในทีม เมื่อเราโจมตีเนี่ย เราก็จะมีโอกาสติด2ฮิตนะครับ เพราะว่าไม่ติด dead มันจะทำให้ทำ damage เพิ่มอีก 100% เลย ก็ถือว่าดีมากๆครับ เพราะว่ากิน Void Shield ได้ถึง2ฮิตด้วย แถมแรงด้วยนะครับ ก็ไต่หออะไรก็ได้ครับ ลง ดันก็ดี ก็ถือว่าเป็นแหวนที่ดีครับ ส่วนตัวที่ผมแนะนำนะครับก็ แหวน Death ครับหรือไม่ก็แหวน crit damage นะ แหวน crit damage ก็สำหรับคนที่ชอบตีมังกรตีปราสาทตี world boss นะครับอันนี้แนะนำเลย แล้วก็แหวน Death นะครับก็ ส่วนแหวนอันนี้ครับเพื่อนๆผู้เล่นใหม่อาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันหาจากไหนครับเป็นแหวน Void Shield กันได้4ครั้งนะครับในระดับ6ดาว5ดาวก็3ครั้ง4ดาวก็2ครั้งครับ อันนี้เนี่ยหาได้จากร้านค้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ครับหอคอยหุบเหวลึกลับเนี่ย ชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นใช้ 1,000 แต้มนะครับ ในการแลกสุ่ม 4-6 ดาวนะครับก็จะเป็นแหวน Void Shield ก็ถือว่าดีครับถ้าเพื่อนๆมีประดับอย่างอื่นครบแล้วเนี่ยก็แนะนำให้เลือกมาครับใส่ S ก็ได้ใส่สไปซ์ก็ดี ใส่คริสก็ได้ครับ คือใส่อะไรก็ได้ที่มันไม่มี Void Shield นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่ตัวที่มี Void Shield อย่าง คาม่าริปโป้ อะไรทำนองนั้นนะครับมันก็จะทับนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องเครื่องประดับเนอะวิธีการหาก็ ไม่ยากครับก็หอใต้ดินเอาแต้มแรก เอาไปรวมตรงนี้นะครับมันก็จะมีใบ เรียกเครื่องประดับเนาะ แล้วก็มี ตอนนี้มันก็มีกิจกรรมครับผม เนี่ยครับผมซื้อไปหมดแล้วนะก็รีบๆไปแลกครับเปลืองเงินหน่อยแต่ก็คุ้มนะครับเพราะว่ามันถ้าไปฟาร์มหาเองเนี่ย ค่อนข้างยากมากครับที่จะ drop เนี่ยผมลองมาหลายรอบแล้วครับก็ไม่ค่อย drop นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆก็ เลือกกันให้ดีๆนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกไม่ถูกก็มาปรึกษาผมในเพจก็ได้ครับหรือจะคอมเมนต์ถามก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย